สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมีนอันเนื่องมาจากดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีไปได้ตำแหน่งมหาจักรจะส่งผลอย่างไรต่อท่านนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในวันที่แปดธันวาคมปีหกห้านี้นะคะดาวพระศุกร์มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีไปได้ตำแหน่งมหาจักรและอยู่ในเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ และดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะยังมีความหมายเกี่ยวกับภพสหัชชะ และอีกภพเรือนหนึ่งก็คือมรณะก็แสดงว่าตั้งแต่วันที่แปดธันวาคมปีหกห้าไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีหกหกค่ะช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างอำเภอไปต่างจังหวัดหรือแม้แต่ไปต่างประเทศก็เป็นไปได้ในการเจรจาในเรื่องของการงานของท่าน หรือในการพบปะเพื่อจะมี connection เกี่ยวกับการงานของท่านก็เป็นไปได้เพราะงานนี้นะคะไม่ใช่เป็นงานเล็กๆค่ะเป็นงานที่ใหญ่พอสมควรถ้าท่านมีความมุมานะมีความพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้งานท่านประสบความสำเร็จท่านก็จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดนั่นเองจะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้ดาวการงานก็โคจรมาทับที่ลัคนาของท่านแล้วนะคะและได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นเดียวกันและดาวดวงนี้ก็ไม่ได้เดินวิปริตแล้วนะคะเขาเดินไปตามปกติของเขาดังนั้นถ้าท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีมีนนะคะเห็นลู่ทางอะไรมี connection อะไรมีการสัมพันธ์เรื่องงานอะไรหรือมีมองเห็นลู่ทางของงานอะไรนะคะก็สามารถหยิบจับขึ้นมาได้เลยนะคะงานช่วงนี้ถือว่าเป็นใบเบิกทางหรือเป็นจุดเริ่มต้นในเรื่องการงานที่มั่นคงของท่านในอนาคตนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมีนมาพยากรณ์ร่วมกับดาวพระศุกร์ที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ